สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยกล้วยงาสวยๆงามๆ บ้านป้ามิงมีกล้วยน้ำว้า สวยงามมากเลย ดูสิ กำลังทำกล้วยบวชชีเลย งาม สวย นี่ ป้ามิงจะเอาไปที่โรงครัวของวัดศรีสุทธาวาส วันนี้จะเข้าสถาบันค่ะ สถาบันพลังจิตตานุภาพ ในการเรียนสมาธิของวันอาทิตย์ค่ะ ป้ามิงก็จะเอาไปที่โรงครัววัด เอาไปทำบุญ ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองกล้วยๆเนาะ สวยมากเลยค่ะ เอาไปให้แม่ครัวที่วัด ทำบวชชีให้พระเณรฉัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุข ทำอะไรก็ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ